โหยโหย มากินอันยำบักม่วงใส่อีปูค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมายำบักม่วงกันจ้ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการยำนะคะ นี่เฮ็ดให้เบิ่งเลยครับ นี่นะคะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ น้ำเชื่อมเนาะ นี่นะคะ น้ำเชื่อมเฮ็ดมาแล้วค่ะ พริกป่นค่ะ เพีย ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวแสบนะคะ น้ำปลาครับ นะ น้ำปลาร้าจ้านะคะ ใส่ไปเลยนะคะ โอเคนะคะ คลุกเคล้าเลยค่ะ ใส่ถุงมือแล้วค่ะ กินผู้เดียวก็ใส่ ย้านแสบนะคะ โอ้ สีสันนะคะ หอมแดงจีบ่ใส่ดอกค่ะพี่น้อง หอมแดงจีไว้ถ้ากินแกล้มเอานะคะ ชิมรสตามชอบเลยแม่คุณจ๋า เพีย อุ้ย อยากให้หมู่เจ้าได้กินนำเด้ กินแบบสุดยอดมากเลยแม่คุณ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ จั่งสิเอาอีปูมาลงนะคะพี่น้อง ปูเหลือจากอันหมักหั่นละ อุ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องจ๋า ซิมก่อน สุดยอดเลยบัดนี้ เอา ใส่ปลาร้าอีกหน่อยนึงนะคะ แน่ เสร็จเลยบัดนี้ เว้ย ไผเป็นไผละมื้อแลงเนาะ นี่แหละพี่น้อง บักม่วง 5 โลเหลืออยู่อันสามหน่วยพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวเด้อค่ะ กินค่ะ จอมมารบูพี่น้องนะคะ ใส่ปูเข้าไปนะจ๊ะ แล้วก็ไปคลุกเคล้าอีปูเด้อ เนาะ คลุกเคล้าใส่อีปูค่ะ เอาบักม่วงใส่อีปูเด้อ โอ้ย อย่าบอกใครเลยนี่ ความแซ่บนี่เนาะ ให้น้ำมันเข้าไปแช่นำอีปูเด้อค่ะเด้อ เธอจ๋าเธอ นี่แหละของแซ่บเลยเธอจ๋าเนาะ ได้กินแล้วจะติดใจนะจ๊ะ อุ้ย พุ้นน่ะ แม่ไข่ซ้ำพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ รับไหมจ๊ะ ผู้ใดบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ส่วนตัวชอบมากค่ะ กะปูดิบ ของดิบๆ นะคะ ผู้ชายดิบๆ ก็กินพี่น้องจ๋า นี่แล้วๆ นะคะ แบบยำแบบบ้านนอกค่ะ ส่วนหอมแดงนะคะ เอามากินแกล้มซื่อๆ นี่แหละพี่น้อง ผักแกล้มค่ะ เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกินนำกันเนาะค่ะเนาะ